เราจะมาลองขับเจ้าน้องสายหมอกกันนะครับผม
เฮ้ยรถมึงกูจูนเก็บให้แล้ว
ได้
ให้เขารู้ว่าท้ายแรงมาก
ไหวเปล่า เอาดิ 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 ก็บอกอยู่ว่าต้นผมไม่เน้น เน้นปลายเว้ยเน้นปลายเว้ย ก็บอกอยู่ต้นไม่สนไปปลายมาหรือเปล่า โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรมเก้าสิบองศากันอีกแล้วนะครับทุกคนเฮ้ย วันนี้มันเป็นศึกศักดิ์ศรีของเรา
ศักดิ์ศรีของเรา
เมื่อกี้คือเอาง่ายๆเลยคือแบบออกวอดเฉยๆหรอกรถสั้นผมไม่ได้หนักถนัดแต่รถทางยาวเอออะไรปะ
เฮ้ย
อะไร
กันดีกว่าไหม
เออเหรอ <laughs> อ่า
บอกเลย คนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูด
อะไรก็ผมไม่ได้พูดไม่ได้พูด
ให้ไปแล้วไง
อะไรวะ
เฮ้ย
ห้าร้อยห้าร้อย
เออห้าร้อยไม่ได้เลยเฮ้ยเอ้ย
ไว้หนีควายกันป่ะเฮ้ย
เฮ้ยผมไหวกัน
นี่มึงว่ารถใครแรงสุดปะ
ไม่รู้ว่ะ
เกมมันเสียเปรียบเพราะไม่มีบังลม
ใช่
เสียเปรียบปะเนี่ยแล้วก็หมอกไม่มิดด้วยมันต่ำ
เฮ้ยรถมึงกูจูนเก็บให้แล้ว
ได้
ให้เขารู้ว่าท้ายแรงมาก
ได้
ทำเงี้ยพี่แล้วรถผมมาพี่จูนยัง
รถมึงก็เก็บเราไปจัดให้เขาดูว่าท้ายแรงเวอร์
ท้ายแรงเวอร์อ๋อแรงมากแรงเวอร์เหมือนกันด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> โอเคครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับผมเราจะมาลองขับเจ้าน้องสายหมอกกันนะครับผมหลังจากที่เราทำกันมานานแล้วนะครับน้องๆนะ
อ้าวเฮ้ยรถไม่ติดว่ะ
เฮ้ยเบิ้ลหน่อยดิ เบิ้ลหน่อยแล้วมันจะไม่ร้อน เออแหมเอาสตูนสตูนจะไม่ติดเลย ไปทุกคนก็วันนี้นะครับผมเราก็ได้ถือโอกาสมาลองเจ้าน้องสายหมอกแล้วตอนนั้นเขา run-in กันคือรถผมเนี่ย run-in มาแบบว่าตั้งแต่อยู่บ้านแล้วเอาง่ายๆเลยคือรถพี่เนี่ยมันสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับทุกคนแบบคือดวงดีอะรถง่ายๆรถสมบูรณ์แบบอะออกมาปุ๊บก็ไม่ต้องรื้ออะไรมากเลยเอาจริงรื้อแค่ข้างเดียวตอนนั้นผมตบวาล์วมันลอยไงแล้ววาล์วมันขาดอะไรนะ
เอาตรงไหนบ้าง
ก็นี่ไงตรงไปใช่ไหมหนึ่งอยู่ก็ลากลากถึงสองยูเทิร์นเนี่ยมันใกล้ๆกันจำได้ไหมสองยูเทิร์นเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ขี่มาขี่มาขี่อ้อมเสร็จปุ๊บนั่งคุยกันก่อนแล้วก็เอ็งคุยก่อนแล้วก็มาขี่มาตรงยูเทิร์นที่เรามาเริ่มตรงยูเทิร์นเนี่ยยูเทิร์นปกติเราอะ
ยาวเลยเหรอ
แล้วก็ยาวกลับบ้านเราไงเออไหวเปล่า เฮ้ยมาเว้ยทุกคนก็วันนี้นะครับผมโอ้โหไอเกมมันจะเอาผมอย่างเดียวเลยมาเฮ้บเฮ้บโอ้ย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 ก็ตอนนี้นะครับผมง่ายๆเลยคือรถผมเนี่ยมันจูนเก็บมาเรียบร้อยแล้วล่ะแต่ว่าคือตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่ารถเราเนี่ยมันจะแรงเวอร์มากแค่ไหนนะ เฮ้ยรถไม่เตี้ยหรอกรถผมออกตัวผมไม่ออกตัวไม่เป็นรถมันวอดหมดทุกคนเฮ้ย เราเลยไปอยู่เทิร์นที่สองใช่ไหมแล้วพอออกตัวปุ๊บยาวเลยกลับบ้านเออ มาทุกคนมาเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าเดี๋ยวเรารอรถก่อนรอรถก่อนโอ้ รถเยอะเด้อ ไปเลยดีกว่าปะ รถผมมันก็จะวัดวอดหน่อยเว้ยทุกคน ไหวเว้ย เอาดิ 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 ก็บอกอยู่ว่าต้นผมไม่เน้น เน้นปลายเว้ยเน้นปลายเว้ย ก็บอกอยู่ต้นไม่สนปลายกูมาไอ้ปลายมาหรือเปล่า เฮ้ยรถเยอะรถเยอะนะครับทุกคน <laughs> ก็บอกอยู่แล้วทุกคนก็เอาง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากเห็นผมออกตัวนะคือผมก็ออกตัวไม่ค่อยเป็นนะครับทุกคนนะก็เอาง่ายๆเลยคือเวลาเราเล่นรถโลเนี่ยคือผมก็แบบฟังฟังเข้ามานะก็ไม่แนะนำให้แบบว่าเอามาออกตัวอะไรเล่นมากมายแต่เครื่องยนต์มันจะพังนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ารถในสนามเนี่ยออกตัวแม่ไม่เหอะแต่ส่วนมากเนี่ยรถโลเนี่ยผมเนี่ยคือเน้นแบบเน้นแบบค่อยๆค่อยๆไหลอ่ะเออเพราะปกติแล้วเวลาเราไปออกทริปใช่ไหมเราก็ไม่จอดออกตัวหรอกต้องจะมาเล่นอย่างนี้กันนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวใครอยากดูผมออกตัวเดี๋ยวจะลองฝึกให้นะครับทุกคน พี่บอกแล้วไง จ้าจ้าจ้า เอาก็ชอบเล่นท้ายไงกูชอบเล่นต้นเออ ทุกคนครับทุกคนคิดว่ารถผมมันจะวิ่งได้กี่จีวะเมื่อกี้หน้าไมค์ก็จมแล้วนะแต่ว่าคือรถพี่เนี่ยบางคนบอกว่าเอ้ยพี่ทำไมพี่ลากซาแบบอะไรขนาดนั้นคือตอนนี้ผมให้พี่แบงค์ทำรอบตัดไว้นะครับผมเพราะว่าวันนั้นวาล์วลอยไปสองลูกสองขั้นเลยนะวาล์วลอยผมก็เลยไม่นี่กันอีกเลยนะครับผมก็ให้ทำรอบตัดกันไปก่อนเอายังพออะไรนะ
อันนี้คือรถไม่มีอะไรเลย
ไม่คือถ้ามีบังลมมันก็จะเร็วกว่านี้เออใช่แต่ว่าต้นต้นพี่มันไม่ค่อยเท่าไหร่ไงแต่ว่าพี่ชอบปลาย
เออแต่ปลายดีว่ะ
เออปลายดีไม่บังลมมันไม่มีเดี๋ยวบังลมมาไปซื้อแผงคอใหม่ด้วยนะ
เออเดี๋ยวซื้อ
<laughs> เออ กุญแจดูดรอบโอ้ยโทษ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  อะไรวะ อ้าวอย่าตีนะ เออ ไปแล้วเราเตรียมตัวกันเลยดีกว่า ยาวไปโลที่สองกันนะอยู่ turn ที่สองเอออยู่ turn สองค่อยจอดก็ได้ แล้วก็ผ่อนรถอ่ะอยู่ turn นู้นน่ะอยู่ turn ประจำอ่ะเออมา อันนี้อยู่ turn ที่สามที่สองแล้วที่ เออที่สามเออไป เออเดี๋ยวหมดคันนี้เดี๋ยวไปเลยไป ไป ไปเลย โอ้โหตบพลาดดิกู โอ้โหตบไม่เข้าไอ้เอ้ยตบไม่เข้าว่ะ ตบไม่เข้าว่ะ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้วไปแล้วต่อจอ ไปแล้วเกมอยู่ไหนวะ เกมมาหรือเปล่า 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 ไอเกมมาหรือเปล่า เอาได้จังหวะนี้ รถแม่งเสียงร้องแล้วว่ะว้า ผมว่าน้องเกมน่าจะไม่มาแล้วทุกคน โอ้ยเกมมาอยู่ โอ้ ไหวหรือเปล่า
เข้ากันนะใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันใช่ไหมผมไม่ได้มองหลังเลย
อยู่คือ พอฝาขึ้นไปเต็มอ่ะ
เออ เต็มที่หลัง คือง่ายๆเลยรถแบบอาการเหมือนวิ่งเท่ากันวะแต่ว่ารถใครเต็มกว่ากันเออโอเคไปเราก็กลับกลับบ้าน
บางลมอาจจะไม่ใช้แล้วนะ
อะไร โอเคครับทุกคนก็สำหรับในวันนี้นะครับผมเราก็ออกมาขับเล่นชิวๆกับน้องเกมของเรานะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่รอดูผมบวกกับบักเถิบนะคือบอกง่ายๆเลยว่าตอนนี้คือรถผมก็สมบูรณ์แบบอยู่หัวแล้วเฮ้ยแก๊กวะแป๊บนึงนะ ไม่แก๊กไม่แก๊กไม่แก๊กเสี่ยวแก๊กทุกคนโอเคมาก็ในวันนี้นะครับอย่างที่บอกเลยคือเราก็เอาออกมา test เล่นคือรถผมมันก็สมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวรอไล่รถให้มันลงตัวกว่านี้พอไล่ลงตัวกว่านี้เสร็จปุ๊บเราก็จะไปเที่ยวทริปวันที่เอ่อเท่าไหร่ไม่รู้ว่าจำไม่ได้รู้ว่ะก็ทริปมันจะเป็นทริปอะไรวะอยุธยาสระบุรีนะครับผมก็จะกลับไปบ้านเกิดตรงไหนทุกคนนะก็สำหรับใครที่ อยากให้ผมถ่าย GoPro เนี่ยคนดูลองคอมเมนต์หน่อยได้ไหมว่าวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยอยากดูแบบพี่ถ่ายแบบของ GoPro ไหมเออถ้าใครอยากดูก็กดบวกหนึ่งเอาไว้เดี๋ยววันที่ไปงานเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแล้วก็สำหรับรถเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะไล่เก็บจูนนู่นจูนนี่จูนนั่นอะไรเงี้ยเวลาผมใส่หมวกใช่ไหมผมก็จะไม่ได้ฟังเสียงรถรู้เรื่องเท่าไหร่ก็จะไปบอกอาการพี่แบงค์ไม่ได้แล้วก็บางคนถามผมว่าทำไมพี่ไม่ใส่วัดรอบล่ะครับคือเอาง่ายๆเลยตอนนี้ใส่รอบตัดมาแล้วอ่ะเออก็เลยไม่อยากจะใส่อะไรประมาณนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสมมติว่าจูนเก็บแล้วมันฟังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวใส่วัดรอบดูดีว่ารถเราเนี่ยเกียร์สี่เนี่ยมันข้ามรอบหรือเปล่านะครับผมทุกคนนะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับทุกคนนะเฮ้ยเดี๋ยวเราออกมันตรงเมื่อกี้อีกดีกว่าทุกคนเมื่อกี้ผมเนี่ยเห็นป่ะทุกคนเวลาผมยัดเกียร์แล้วมันไม่ค่อยเข้าเว้ยคือเอาง่ายๆเลยเนี่ยตอนเนี้ยเกียร์ผมอะรูดไปแล้วเว้ยเก้าสิบองศาเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูนี่รูปนี้เลยเนี่ยแม่งเมื่อคืนอะมาลองอะตบสามปุ๊บเกียร์แบบเกียร์ทิ่มลงไปอย่างนี้เลยเออก็ผมก็เลยไปเบิกของปลอมมาเดี๋ยวตอนนี้กำลังเบิกของแท้อยู่เดี๋ยวเบิกของแท้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอามาใส่ออกไปทริปมันจะได้แบบเอาไปแดกไอ้เฟิร์สกับไอ้หน่อยอ่ะอืมไอ้หน่อยหน่อยดูคลิปนี้อยู่ป่ะอืมเห็นไหมเนี่ยอืมเนี่ย number one อ่ะรถคันเนี้ยอืมต้นไม่ได้แต่ท้ายอ่ะถามหาเลยอ่ะทุกคนเออเออ เอานี่กันเลยเออ รอรอรอเลยรอเลย เอาแล้ว burn เกียร์รอแล้วว่ะ ก่อนกลับบ้าน <laughs> เออเซียนเฮีย เซียนเซียน เดี๋ยวรอรถคันเหลืองไปก่อนเนี่ยรถคันเหลืองกันหน่อยไป ไป โอ้ยเฮีย ไปแล้ว ไปแล้ว ดูดตูดดูดตูดดูดตูดไปแล้วจ้า